สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy's Simulator อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้การอัปเดตที่น่าจะเป็นการอัปเดตสุดท้ายของฮาโลวีนแล้วผมนะ ก็คือตัว Glitchtrap นั่นเองครับผมนะ ตัวหน้านี้เลยครับผมนะ เอาจริงแล้วก็ผ่านหน้าฮาโลวีนมานานแล้วแหละ <laughs> ประมาณเกือบครึ่งเดือนได้แล้วมั้งเออผมเพิ่งจะมาเล่นครับผมนะ ช่วงนี้มีเกมให้เล่นเยอะจนผมไม่รู้จะเล่นอะไรนะ ก็เลยมาอัปเดตช้าไปต้องขออภัยผมนะ โอเคก็เช่นเคยผมนะ ก่อนอื่นแล้วก็ไปดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างครับผมนะ ตัวใหม่ก็จะมาอยู่ในนี้อีกเช่นเคยผมนะ นี่ไง Glitchtrap ผมไม่แน่ใจถ้าจะเห็นก็มาเห็นใช่ไหมเอาไม่เห็นจริงเดี๋ยวเลื่อนมานิดนึงเลื่อนไม่ได้แล้ว เอาไม่เป็นไร ผมอ่านให้ฟังนะ Glitchtrap มันอยู่ข้างล่างนี่อืมกด Z เพื่อ Glitch Through Camera Barrier and Object ตอนที่เรากด Z เราสามารถที่มันเขียนไว้นะ มันบอกว่าเราสามารถพุ่งผ่าน barrier กล้องหรือว่าสิ่งของได้อะไรแบบนี้ผมนะ ไอ้ barrier กล้องเนี่ยดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดท่านติดตามผมมาก็จะรู้ว่าเวลามันดูกล้องดูอะไรบางครั้งเราไปห้องไหนไม่ได้ เวลามันดูกล้องใช่ไหมมันจะมีเหมือนกับมีกำแพงล่องหนกั้นไว้ เราต้องรอให้มันแบบว่าปิดกล้องไปก่อนแล้วค่อยเดินผ่านไปได้อะไรแบบนี้ แต่ด้วยอันนี้เราสามารถที่จะเข้าไปได้เลยผมนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโกง แต่มันบอกว่าแล้วทะลุ object นี่คืออะไร เดินทะลุสิ่งของ เดินทะลุกำแพงได้อะไรเงี้ย อันนี้มีความน่าสนใจอยู่นะเออ แล้วก็นี่ตัวละคร Glitchtrap ครับผมนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปลองกัน แต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับผมนะ เฮ้ยผมก็ไปฟาร์มมานะเว้ย แต่ผมยังฟาร์มไม่ครบเว้ย เออ มันร้อยหนึ่งใช่ไหมจะซื้อที แต่ผมไปฟาร์มมาเก้าสิบหกเหรียญแหมผมยังฟาร์มไม่ครบ แย่ ผมต้องมาเล่นรอบหนึ่งก่อนตัวเดิมนะ ผมจะลองเล่นแจ็คโอชิกะเพื่อรื้อฟื้นก่อนว่า map มันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วพอได้ตังค์ครบแล้วค่อยไปปลดล็อก Glitchtrap ก็แล้วกัน โอเคมา แม่ไม่มันต้องเหลือด้วยนะ <laughs> แล้วบอกพี่มึงฟาร์มขนาดไม่ฟาร์มไม่ครบไปเลยไม่เป็นไรหรอกแน่แหมถือว่ามันเล่นรื้อฟื้นสักรอบนึงอะไรอย่างนี้เออ เห็นคนชอบบ่นบอกเฮ้ยมันก็ปลดล็อกตัวใหม่เลยเล่นตัวเก่าเอ้ามันก็เล่นเล่นไปถือว่าเป็นการซ้อมมือท่านเออ <laughs> อะไรของมัน <laughs> โอเคมา เรายังอยู่กับแจ็คโอชิกาผมนะเกิดใครจำความสามารถคุณเธอไม่ได้ความสามารถคุณเธอก็คือสามารถปา Ender Pearl ง่ายๆเลยโอ้นี่ไง Glitchtrap มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับผมนะมันจะเกิดตรงนี้ใช่ไหมเห็นตัวมันก่อนแล้ว เช่นเคยผมนะ Ender Pearl มันปาได้ไกลนะจริงๆไอ้ท่า skill มันนะปาได้ไกลอยู่ปาจากตรงนี้ก็ยังถึงปะ อ้าวติดกำแพงโทษ <laughs> มันปาได้ค่อนข้างไกลถ้าเกิดว่าปรับองศาดีๆนี่คือปาย้อนจากไกลๆเข้าไปก็ได้ผมเนี่ย ข้อเสียก็คือมันปาทะลุกำแพงกล้องไม่ได้ ถ้าเกิดว่าตอนนั้นไอ้มันดูกล้องอยู่มันจะมีกำแพงล่องหนทำให้เราไม่สามารถเดินผ่านไปได้ อย่างผมปาเข้าไปในห้องยามรู้สึกจะไม่ได้เหมือนกัน แต่ปาตรงนี้ปาได้อืม ลองดูไหม ผมจะลองปาเข้าไปในห้องยาม ตอนได้ skill นะปาเข้าไปในห้องยามมันจะเด้งเข้าไป ส่วนใหญ่แล้วมันทำไม่ได้ไง <laughs> มันจะติดกำแพงล่องหนเลยไม่รู้ อาจต้องลองมันกล้องเขียวแล้วค่อยปาเข้าไปได้ปะ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูรอแป๊บหนึ่งผมขอมันเขียวอีกรอบ ตอนนี้มันแดงอยู่ อาจจะได้นะ อืม มันเหมือนบางทีผมปาไปมันติดกำแพงล่องหนก็น่ารำคาญนิดหนึ่งอ่ะปานี้ปุ๊บ อ้าว ติดกำแพงชิหายเด้งกลับมานี่ เมื่อกี้ตรงสายปาไม่ถูก มุมมันแคบไป เดี๋ยวรอมุมกว้างๆกว่านี้ดีกว่า เอ๊ะหรือมันติดกำแพงล่องหนผมไม่แน่ใจ เกมนี้เราต้องพะวงเรื่องกำแพงล่องหนนิดนึงตอนที่มันดูกล้องอะไรแบบนี้ โอเคอ่าเดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปอยู่ให้เห็นกว้างๆแล้วค่อยปาเข้าไป โอเค ฮึบ อ่ะ go เนี่ย มันเข้าไม่ได้อ่ะ มันมันไม่ได้สักทีอ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะปาแม่งข้างหน้าเลยดูเข้าไปได้ไหม ผมปาติดแต่ผมเล็งไม่แม่นแหละดูก็เล็งเมาส์ไปตรงช่องที่มันเข้าได้แล้วนะแต่มันก็ยังติดอยู่ดีผมไม่เข้าใจ <laughs> หรือมันปาเข้าไปในห้องยามไม่ได้ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละมั้งอ่าโอเคมาขออีกทีรอบสุดท้ายแล้ว ฮึบโอเค จะมาตรงนี้แล้วก็ปาเข้าไป อืม เออเนี่ยมันก็ปาได้ แปลว่าตุปาไม่แม่นแหละตุปาติดขอบประตูเหรอเอ้ยช่างมันก็แล้วกัน <laughs> บางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจผมเนี่ย โอเค งั้นเมื่อเราได้ครบแล้วก็ถึงเวลาเล่น Glitchtrap ครับผมนะ Let's go กันเลยแล้วกันมา ซื้อเลยผมนะ Glitchtrap ในโอกาสหน้าก็รู้สึกว่าอย่างที่เราได้เคยอัปเดตไปว่าเขาจะอัปเดตไอ้ตัวนี้มา เอโมเตนเบบี้ฮะมันชื่ออะไรเนี่ย <laughs> ลืมไปแล้ว Scrap Baby เออไม่ใช่โมเตนเบบี้เออจะว่าไปลืมอ่านโน้ตของแผ่นนี้เลย นี่คืออัปเดตสุดท้ายของ Freddy Fazbear Halloween Event นะ อืม โทษทีนะที่อัปเดตช้า เออ ว่าจะอัปเดตแต่วันที่สามสิบเอ็ดแต่มันไม่ทัน โทษอะไรแบบนี้ โอเค บอกแค่เนี้ยว่า add Glitchtrap ครับผมเนี่ย มา แล้วก็ซื้อกันเลย Glitchtrap เย้ มาลองเล่นกันนะผมนะว่าเป็นยังไง Glitchtrap เย้ baby นี่โอ้โหอย่าง ม่วงหรือชมพูวะชมพูก็แล้วกัน <laughs> สีนี้อย่างแปลกครับผมนะ มีท่าที่ชื่อว่า Lag Spike ครับผมนะ มันเป็นท่าที่เอาไว้เดินทะลุกำแพง ไม่ มันเป็นหลักๆแล้วคือเดินทะลุ barrier กล้องได้ เวลาที่เขาเปิดกล้องแล้วเราไปห้องอื่นไม่ได้ แต่ว่าไอ้เดินทะลุอุปกรณ์ ผมจะลองไหมผมลองดีกว่ามา Lag Spike ปึ้ม ไหนทะลุทะลุ object คืออะไร โอ้แล้วแม่งได้แค่แป๊บเดียวเนี่ย มันบอกว่าทะลุ object อะไร เมื่อกี้กูยังเดินทะลุโต๊ะไม่ได้เลย <laughs> ถ้าให้ผมเดานะ ผมน่าจะสามารถเดินทะลุไอ้เครื่องกีดขวางเนี่ยได้ เออ แต่ผมนึกว่าจะทะลุได้หลายอย่างกว่านี้ไง เมื่อกี้ลองเดินจะทะลุโต๊ะดูไม่เห็นทะลุเลย เป็นไง <laughs> ไหนถ้าให้ผมเดามันจะเดินทะลุเข้าไปในนี้ได้ ปึ๊บ นั่นไงทะลุเข้ามาได้จริงด้วยเห็นไหม คือตอนแรกเราจะเข้าออกไม่ได้เว้ย แต่เกิดใช้ Glitchtrap สามารถเดินทะลุตรงนี้ได้ อ่ะ ตรงนี้จุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งก็คือคงจะเป็น สามารถเดินเข้าไปตอนที่ยามมันเนี่ย มันปกติแล้วเวลามันมีแสงสีแดงนี่คือยามไม่ได้เปิดกล้อง ผมเดินเข้าไปในห้องนั้นไม่ได้ แต่ถ้าผมใช้ skill นี้ผมน่าจะเดินเข้าไปในขณะที่มันกำลังมองหาอยู่ได้ ผมจะลองหลอกสักทีหนึ่งเลยก็กันมา ปึ๊บ เย้ Glitchtrap เรียบร้อยวันเดย์โดนซะเหอะ เอ๊ะ การหลอกแปลกๆนะมันไม่มีเสียงกรีดร้องเสียงอะไร มีแต่เอ็กโคโหยหวน เออที่อยู่นี้ผมนะปกติต้องแหกปากร้อง Glitchtrap บอกกูไม่ร้อง กูโจมตีมึงด้วยคลื่นเสียง อะไรแบบนี้ไป <laughs> ผมว่ามันอาจจะทะลุอะไรได้อีก ผมอาจจะยังไม่ค้นพบ เดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกรอบหนึ่ง มันทะลุอะไรได้บ้าง ข้างหน้าประตูนั้นมันทำให้ตัวที่มีความสามารถทะลุได้ประโยชน์อยู่แล้วอย่างชิกะเนี่ยฮาโลวีน แล้วก็ตัวนี้ที่สามารถเข้าจากทางนั้นได้ ตัวอื่นจะเข้าไปตรงนั้นไม่ได้ นอกนั้นมีอะไรอีกอะ เสียงอะไรเนี่ย พูดถึงตู้เกมมีเสียงเนี่ย <laughs> มา คือมันทะลุ object แต่มันทะลุโต๊ะไม่ได้ <laughs> มันน่าจะเอาไว้ทะลุแค่ตรงเนี้ยถ้าให้ผมเดา ไออย่างเนี้ยผมเข้าไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเกิดผมกด skill มันจะเข้าไปได้ แต่มันไม่ถึงขั้นทะลุกำแพงหรืออะไรได้ อันนี้ผมคิดผิด ไม่ผมนึกว่ามันจะแบบว่าทะลุกำแพงได้อะไรแบบนี้ ผมจะลองไปดูตามสถานที่ต่างๆ อ้าวไอ้นี่ เดี๋ยวก็กดมันไส้เนี่ยเนี่ยเนี่ยติดติดก็ติดกำแพงแล้วหนเข้าไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนมันดูกล้องอยู่เนี่ย มันไส้เดี๋ยวปัดกด พวกตู้เกมนี่แต่ก่อนมีป่ะ คุ้นๆเหมือนไม่มี ผมทะลุเข้าไปในประตูนี้ได้ไหมลองกดดู ปึ้ม ไม่ได้ผมเนี่ย เข้าไปในตู้เกมได้ปะ ไม่แน่ใจ เออ ทะลุเข้าไปใน object นี้เข้าไปในตู้เกมได้ปะวะ แบบว่าเราเข้าไปในเกมแบบนี้ ผมจะจินตนาการมากไปป่ะจะลองดูแล้วกัน skill มันเร็วอยู่ อืม เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ โอเค <laughs> เผื่อฟลุกแกมี Easter egg ลับๆอะไรแบบนี้ เออที่แบบว่าถ้าเข้าไปในตู้เกมเกิดอะไรขึ้นไม่มีไม่มีผมคิดมากไปไหม <laughs> เสียดาย ถ้างั้นก็คงหรือว่าจะทะลุกำแพงนี้ได้ไหม ลองดูไหมปุ๊บ ไม่ได้ครับผมเนี่ย ก็คือหลักๆก็เดินทะลุข้างหน้านี้จริงๆด้วยแหละ เออ อ้าว อ่าฮะ เว้ยวัด <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ skill หายไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังเดินทะลุได้ อ้าว ฮะ เออ วะวะ เออเอา เออ ฮะ ตอนแรกมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมเนี่ยบางทีผมก็ออกไม่ได้บางทีแม่งก็ออกได้เอางงเกมกูติด กิดแล้วเนี่ย <laughs> Glitchtrap เปล่าวะเออเนี่ย ตอนแรกมันเข้าไม่ได้เลยนะสักพักกูเข้าได้เฉย skill ยังไม่ใช้เลยเข้าได้ไงวะ <laughs> เอานี่กูงงอะ ไหนลองอีกที เอออืมอืม อันนี้เข้าไม่ได้เลยผมนะ แต่ฝั่งนู้นรู้สึกอ้าว แล้ว skill นี้มีไว้ทำไง <laughs> ถ้าเกิดมันเดินเข้ามาได้เองเอ้าเอ้ากูเข้าได้ยังไงเนี่ยตอนแรกกูเข้าไม่ได้เพี่เหรอเอ้าเอ้า เอ้า skill ยังไม่ใช้เลย โอ้เอ้า Glitchtrap บอกแล้วกูมีความพิเศษอะไรวะเนี่ย ฮะ โอเค งงเลยผมนะเข้ามาได้ไงวะ เดี๋ยวรอบนี้จะรอมันสีแดงผมจะลองเดินเข้าไปดู อ้าวเนี่ยแหละปุ๊บแล้วเข้ามาเย่เข้ามาตอนมันอยู่นอกกล้องได้ แต่อันนี้น่าจะ unique จริง น่าจะเป็นตัวเดียวที่สามารถเข้ามาตอนที่มันส่ายหน้ามองอยู่ได้ แต่เมื่อกี้ผมเข้าไปได้ เอาเป็นว่าช่างมันกันแล้วกันนะผมนะงั้นผมก็ขอตัด part เดี๋ยวที่นี้นี่คือการอัปเดตตัวฮาโลวีน Glitchtrap ครับผมนะ มันจะเหลืออีกตัวหนึ่งคือ Foxy ผมไม่แน่ใจผมจะมาทำคลิปบทหรือเปล่าเพราะว่า มันก็แค่ความสามารถพุ่งไปข้างหน้าเนาะ ถ้าไม่มีอะไรอาจจะรออัปเดตต่อไปนู้นเลยค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันอืมโอเคผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้คลิปกดไลค์กันเยอะสนี้ก็ขอลาไปก่อน goodbye good night.